แกงปีกไก่ใส่มะกอ ใส่มะละกอหรือมะละโหงนี่แหละ <laughs> ไปเบิ่งสูตรกันเลยครับ
อุปกรณ์แกงปีกไก่เฮา แกงปีกไก่ใส่มะกอเด้อพี่น้อง แกงปีกไก่ใส่มะกอ มะกอเฮา มะกอเฮานำไปสับก่อนพี่น้อง ไปสับก่อน มีหอมหัวแดง มีพริกสด มีพริกแห้ง มีตะไคร้ มีผักชี มีผักกาดพี่น้อง แกงรวมมิตรกันไปเลยพี่น้อง แกงปีกไก่ใส่มะละกอ เดี๋ยวเด้อ ไปเบิ่งสูตรกันเลยครับ ขั้นตอนนี้เฮาก็สิมาฝานมะกอ บ่แม่น สับมะกอก่อนพี่น้อง มักกินใหญ่กะ ผู้ใดมักใหญ่กะฝานตอนใหญ่เด้อพี่น้อง ฝานตอนใหญ่หรือสับมะกอนี่ละ <laughs> เตรียมแกง แกงปีกไก่ใส่มะกอ มักใหญ่กะสับใหญ่ มักน้อยกะสับน้อย มะกอเด้พี่น้อง มะกอหรือมะละโหงนี่แหละ สับ เตรียมแกงครับ แกงปีกไก่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสับไก่ครับพี่น้อง นี่เราก็จะมาสับปีกไก่พี่น้อง แกงปีกไก่ใส่มะกอ ไก่เราก็สับแล้วพี่น้อง ไก่เราก็สับแล้วเด้อนี่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำพริกครับ ตำพริก ตำหัวหอม ขั้นตอนต่อไป หอมหัวแดงลงไป หอมหัวแดงลงไป ต้นหอม เฮ้ย หอมหัวแดง <laughs> พริกลงไป ไป นี่ เตรียมตำ ตำพริกใส่แกงไก่ แกงปีกไก่พี่น้อง ใส่ลงไป พริกลงไป ใส่ตะไคร้พร้อมเลยพี่น้อง ใส่ตะไคร้หน่อยนึง แล้วก็ตำ แล้วก่อนพี่น้อง นี่กระดอนเลย เดี๋ยวพี่น้อง พริกเฮาตำได้แล้ว เฮาก็จะเอาใส่หม้อแกงเลยพี่น้อง แกงไก่ใส่มะละกอ แกงปีกไก่ใส่มะละกอ เด้อ เด้อ ใส่ลงไป เตรียมแกงเลยเด้อพี่น้อง การแกงไก่นี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนื้อไก่สุกก่อนเด้อพี่น้อง เฮาใส่ไปพร้อมกันเลย สูตรข้อยเองเด้อ ใส่มะละกอลงไป ใส่มะละกอลงไป แกงไก่ บ่แม่นอ่อมไก่เด้อพี่น้อง แกงไก่ แกงไก่ เอา อุ้ย ตอนกระเด็นไปทั่ว ใส่ตะไคร้ลงไป หอมทะลุจอเนี่ยงานนี้ แกงไก่ ใส่พริกลงไป พริกที่เฮาตำแล้วนะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ลงไป แกงไก่เด้อพี่น้อง แกงปีกไก่ ใส่ลงไป อุ้ย พริกตำแล้วคือเป็นหน่วยอยู่เนาะ ใส่ผัก เสริมความหอมหน่อยหนึ่ง ใส่ผักชีลาว บ่แม่นอ่อมนี่พี่น้อง แกง แกงไก่ แกงปีกไก่ นี่เฮาก็เติมน้ำจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำไปอยู่ไสเนาะ หาน้ำก่อนเด้อ คัด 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 ใส่มะละกอพี่น้อง บ่แม่นอ่อมเด้อพี่น้อง แกงคักๆ นี่แหละ เดี๋ยวตั้งไฟเลยพี่น้อง ไป ตั้งไฟกัน ตั้งไฟเลยครับ ไฟข่อยสิมอดแล้วเนาะ ไก่ ไก่ เด้อ เด้อ เด้อพี่น้อง แกงไก่ใส่มะละกอ บ่แม่นอ่อมเด้อพี่น้อง แกง แกงคักนี่ล่ะ สูตรบ้านข้อย สูตรบ้านข้อย แกงปีกไก่ แกงไก่นี่เฮาบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้ โอ้ ใส่อยู่ ใส่อยู่ ลืม น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาใส่พร้อมไปเลยพี่น้อง สำหรับแกงไก่ เด้อ มาเด้อ กินกันเด้อครับ บ่ทันสุกดอก น้องเอิ้น เอิ้นไว้ซื่อๆ แกงไก่ใส่มะละกอ สูตรแซ่บๆ ไปเด้อพี่น้อง แกงปีกไก่ใส่มะกอ กินตามมีตามเกิดครับ กินแบบบ้านๆ บ้านข้อย แกงไก่ใส่มะละกอ สูตรบ้านๆ บ้านข้อย เด้อ มาเด้อ แกงไก่ แกงปีกไก่ใส่มะกอ โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว แกงไก่ แกงปีกไก่ใส่มะกอพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว เตรียมเสิร์ฟ เตรียมเสิร์ฟพี่น้อง เด้อ มาเด้อ อุ้ย หัวตะไคร้ข่อย เด้อ มาเด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว แกงปีกไก่ใส่มะละกอ โอ้ย น้ำใส่หน่อยเนาะ น้ำมันน้อยแท้ <laughs> เด้อ มาเด้อ แกงปีกไก่ใส่มะละกอหรือมะหุ่งนี่แหละ กินนำกันเด้อครับ อุ้ย ซิมก่อนเนาะ ตั้งแต่แกงเสร็จวันซิมอยู่ โอ้ย โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เด้อ มาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ เด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ